สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอคนที่รูปหล่อไม่เปลี่ยนแปลงครับผม
<laughs> ผมอันปันเหยินคนเดิมครับ
ผมหมูหวานอ้วนๆคนนี้ครับผม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยังรายการเจาะ
เจาะ
เจาะข่าวเล่าขำกับ 3 อ
ข่าวเล่าขำกับ 3 อ 3 อนี่ก็มีอโอเลี้ยงออันและออ้วนๆนะ
ครับ
ครับผม
ครับผมเราจะพบกันเป็นประจำทาง MV5 แห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องแล้วครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับผม
และเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีเหมือนเดิมนะเสาร์อาทิตย์จะเป็นรายการเจาะข่าวเอาไซด์ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไงครับ
คือเราจะไปลงพื้นที่สัญจร เราจะไป
ยังไงอะยังไง
ไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยว ของดีๆของแปลก
ครับ
เราจะนำมาเสนอในวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา
เวลาก็เวลาเดิม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5
ครับ
ฉะนั้นสรุป
สรุปว่า
ว่า ทั้งอาทิตย์เราพบกันทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
7 วันอยู่กันที่นี่
ไม่ต้องไปไหนแล้วครับทุกผู้ชมครับรายการสนุกสนุกมีสาระแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ
ครับ ถูกต้องแล้ว
ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเรามาได้ทุกเรื่องเลยนะจะส่ง SMS มาเป็นกำลังใจก็หมายเลข 4642201 ครับ
ครับผมถ้าเกิดมีภาพสวยๆนะครับอยากจะส่งมาเป็น MMS นะครับก็ส่งมาที่หมายเลข 4642311 นะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะฮะโทรมาเล่าเรื่องขำๆให้พวกเราได้ฟังกันหรือว่ามาแนะนำสถานที่ให้พวกเราได้ออกไปเจาะข่าวเอาไซด์กันนะครับ
ใช่เลย
ที่เบอร์ 029349127 ถึง 8 ครับ
ท่านโทรศัพท์มาฝากเรื่องไว้ได้เลยว่าให้ทีมงานเจาะข่าวออนไลน์มาเจาะที่นี่หน่อยได้ไหม
ครับ
นั่นก็ฝากเรื่องไว้เลยฮะ
ถ้าเกิดว่าเราไปได้เราก็จะไปกัน
ครับไปได้ก็เราจะไปกันนะฮะ
ครับผม
ยังไงก็เบอร์โทรศัพท์ก็จำไว้ก็แล้วกัน
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับเจาะข่าวเล่าขำเราแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันนะครับ
ยังไงครับ
ช่วงแรกก็จะเป็นรายการนำเสนอช่วงข่าวสารต่างๆข่าวทั่วไปนำมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบว่าวันนี้มีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับผมช่วงที่2ของรายการนะครับผมจะเป็นเรื่องเล่าขำๆจากพวกเรา3คนครับและก็เรื่องเล่าขำๆจากท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้โดยยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาเล่าเรื่องขำกับเราได้เลยนะจ๊ะ
ครับ
ครับช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะมี clip ฮาๆ clip ขำๆ clip หลุดๆนะฮะเรา3คนจะเอามาประชันกันในรายการครับ
ครับและท้ายที่สุดตบท้ายด้วยสุภาษิตนะของไทยครับ
ยังไง
ว่าสุภาษิตนี้ความหมายแปลว่าอะไรนะฮะไว้แปลความหมายท่านทราบบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าสุภาษิตนี้คืออะไรความหมายอะไร
ใช่แล้ว
ครับนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในรายการเจาะข่าวเล่าขำครับแต่ว่าช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนครับสักครู่
ครับ สักครู่
ครับท่านผู้ชมครับเราพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 22 ครับ
ครับ
มกราคม 2556 ครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องแล้ว
เนี่ยผ่านมาแป๊บนึงก็
นะ
ปีใหม่ก็เลยมันจะครบเดือนแล้วจะเต็มเดือนแล้วนะฮะ
จะครบเดือนแล้วนะ
ครับ
เดือนหน้าก็เราก็เข้าสู่เดือนแห่งความรักกัน
ฮะ หลังจากนั้นก็เดือนความรักไปเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมแล้วก็ตรุษจีนด้วย
ใกล้ๆแล้ว ใช่ตรุษจีน
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโอ้โห
พี่ก็
นี่ก็
เดี๋ยวตรุษจีนเสร็จปุ๊บก็จะมีตรุษลาวกันต่อ
โอ้โหไม่มี
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ตรุษจีนอย่างเดียวครับ
ครับแล้วก็จะรอสงกรานต์กันต่ออีก
แล้ว โอ้โหนั่นแหละคือ
โอ้โห
บ้านเรานี่มี
เทศกาลเยอะ
วัฒนธรรมประเพณี ของไทยเรามีเยอะมากมายเลยนะ
ครับผม
เดือนแห่งความสนุกสนาน
ที่ แต่ว่าของวาเลนไทน์ของเมืองนอกเขา
ใช่ใช่ใช่
เราก็เอาเขาด้วยเหมือนกันนะ
อ้าวแหมของเรา
เอานิด
ว่ากันไป
ทำหมดทุกอย่างขนาดวันฮาโลวีนเรายังจัดกันเลยพี่
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับอ้าวเสื้อนี่ จะหมดแล้วนะฮะแต่ว่าล็อตใหม่ก็เดี๋ยวจะมีแต่ยังวันนี้ยังมีได้แจกอีก2ตัว
อ้าว
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะที่ติดตามชมรายการเจาะข่าวเล่าขำเราอยู่ในขณะนี้
ครับผม
ก็เราก็แจกเสื้อเจาะข่าวเล่าขำเราที่สวยเลย
นี่
นี่นะฮะยังเหมือนเดิมแจกอยู่แต่ก็ล็อตนี้ก็จะเป็น
ยังไงเอ่ย
เดี๋ยวก็หมดแล้วเหลืออีกไม่กี่ท่านก็หมดแล้วแต่ว่าต่อไปเดี๋ยวเราจะมีล็อตใหม่มานะฮะแล้วแต่ว่าเราจะ
ครับผม แล้ว หามาอีก ใคร
มีคนสนับสนุนเรามา
เนอะ
นะใครจะเมตตาเราบ้างเนี่ยคือพูดง่ายๆไปขอเขามา
หนังสารพูดซะน่าสงสารเลย
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ไม่ เรามาให้ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มาเป็นการสมนาคุณให้กับท่าน
ถูกต้อง
ที่ติดตามชมรายการเจาะข่าวเล่าขำเราหรือว่าที่ได้ส่ง SMS มายังรายการของเรานะ
ครับ
แจกเสื้อไปวันละ2ตัวส่งมาแล้วไม่มีกติกาอะไรมากมายนะ
ทำยังไงเอ่ย
ก็4642201วงเล็บว่าเจาะข่าวเล่าขำหรือว่าท่านที่โทรศัพท์เข้ามาเล่าเรื่องขำๆนี่
จ้ะ
เราก็จะแจกให้ไปตัวหนึ่งเช่นกัน
เราก็จะเขียนรายชื่อไว้แล้วเราก็จะไปจับฉลากกันถ้าเกิดว่าเยอะนะ
ครับผมใช่
ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่เยอะเราก็แจกให้เลย
ถ้าในวันไหนมาไม่เยอะเราก็แจกไปเลยเท่าที่2ตัวแต่ถ้าวันไหนมีเยอะเราก็จับสุ่มขึ้นมานะ
ใช่ จับฉลากถูกต้องครับผม
ถึงใครแล้วก็ส่งไปให้เลยครับผมทีมงานเราติดต่อกลับไป
ใช่แต่ท่านที่เคยได้ไปแล้วก็
หมดสิทธิ์นะ
ตอนนี้ก็หมดสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับผมรอรถใหม่รอรถใหม่
ครับผมนะ รถใหม่เสื้อแบบใหม่มา <laughs> ว้าย
จ้า
ครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามชมรายการเจาะข่าวเล่าขำในทั่วประเทศเลย
ครับ
รวมทั้งต่างประเทศด้วยขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแฟนๆรายการเราเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ถูกต้อง
ใช่
ตอนนี้นะฮะอ้าวไม่เสียเวลาครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงละเลงข่าวครับที่จะนำอัปเดตข่าวสารให้ท่านได้ทราบว่าวันนี้มีข่าวอะไรมาบ้าง
แล้ว ครับ
เข้าสู่ในช่วง
ละเลงข่าว
อ้าวไปข่าวแรกของเราวันนี้นะเราเรียนข่าวแรกวันนี้สธ.หรือสาธารณสุขนะเตือนว่าปี
ข่าวอะไรกัน ครับ
2556 เนี่ย
ทำไมพี่
ไข้เลือดออกสอระบาดเร็วรุนแรงด้วย
โอ้โห
โอ้โห
น่ากลัวนะโรคนี้ผมเคยเป็น
เหรอเป็นยังไง
อันตรายเป็นไงฮะ
ผมเคยเป็น 2 หนนะพี่เชื่อไหมจริงๆโตแล้วนะผมโตแล้วไม่ออกไม่มีออกเลยเราก็นึกว่าเป็นไข้ธรรมดา
เหรอ เลือดมันออกก็ป่ะ เหรอ เหรอ เหรอ
นึกว่าเป็นไข้ธรรมดาแล้วกินยาธรรมดาโอ้โหพี่แพ้ยาตาบวมพี่ต้องไปเจาะเลือดตรวจถึงรู้ว่าเป็นไข้เลือดออก
โอ้ นี่เขาเรียกว่าไข้เลือดออกใช่ไหม
อาการเริ่มแรกเป็นยังไง
ฮะ
เป็นไข้ตัวร้อนท้องเสีย
ครับผม
เวียนหัวอาเจียน
โอ้
นี่ฮะ
เรื่องอะผมไปนั่งเฝ้านักร้องไง
โอ้
ยุงก็กัด
โห
นี่ระวังระวังนะ
ครับผม
ส่วนมากไข้เลือดออกมาจากยุงนะเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับนายแพทย์วิชัย สติใหม่ครับผู้อำนวยการโรงงานโรคติดต่อโดยแมลงกรมควบคุมโรค กล่าวถึงสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกว่าปี 2555 เนี่ยพบผู้ป่วยทั้งสิ้น 76,351 รายและมีผู้เสียชีวิต 82 รายและคาดว่าเมื่อเข้าปี 2556 สถานการณ์น่าจะเป็นห่วงมากขึ้นนะฮะ
ทำไมอะพี่
เนื่องจากระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย พบผู้ป่วยแล้ว 1,079 รายฮะ
โอ้
แต่ยังไม่พบว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับ
ครับ
โดยภาคที่ผู้ป่วยพบสูงมากที่สุดคือภาคใต้อาทิเช่นจังหวัดสงขลาจังหวัดกระบี่พัทลุงพังงา
อะไรอีก พังงา
และรองลงมาคือภาคกลางโดยเฉพาะในกรุงเทพ
กรุงเทพแล้วกรุงเทพแล้ว
มาภาคกลางแล้ว นายแพทย์วิชัยยังกล่าวว่าทางกระทรวงสาธารณสุขหรือสธ.เนี่ยนะ ก็คาดว่าปี 2556 นี้จะพบผู้ป่วยสูงถึงประมาณ 1 ถึง 120,000 รายนะ
โอ้โห
และก็เสียชีวิตประมาณ100 รายนี่เขาคาดการณ์ไว้นะ
ใช่ ครับผม
และทั้งขณะนี้เป็นช่วงฤดูหนาวไม่ใช่ช่วงฤดูฝนที่พบการระบาดของโรคไข้เลือดออกแต่กลับมีรายงานตัวเลขผู้ป่วย มาแล้วกว่าพันราย
ครับ
โดยสาเหตุมาจากสภาพอากาศแปรปรวนครับจึงทำให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายที่ทำให้เกิดปัญหาโรคระบาดไข้เลือดออกอย่างรวดเร็วกว่าปกติ ดังนั้นสธ.หรือสาธารณสุขจึงเตรียมมาตรการเพื่อรับมือในเบื้องต้นโดยการให้ความรู้และขอความร่วมมืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เนี่ยช่วยกันตรวจสอบและดูแลประชาชนรวมถึงการกำจัด กิจกรรมจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนได้เข้าใจด้วย
นั่นไง
นะอันนี้ก็เตือนมานะไข้เลือดออกนี่จริงๆแต่ก่อนนี่แถว
ครับผม ที่ไหน
ที่ไหนฮะ
ทางเวลาที่มีที่ยุงลายเยอะๆนะอันนี้ต้องระวัง
ครับ
ใช่
แต่ทางหมู่บ้านผมสบายเวลาเขามาฉีดให้ทุก
อ๋อฉีดไล่ยุงอะนะ
เดือนละครั้งเลย
โอ
โอ้
ดี้ดี
มาฉีดไล่ยุงเลยทางอบต.อะไรมาฉีด
ตามท่อนะ
ครับผม
ตามท่อฟ
พี่มาเป็นไงพี่
ฮะ
ู
นะ
มาเป็นเครื่องใช่ไหม
มาเป็นเครื่องเยอะๆเหรอ
แถวบ้านผมก็มี
มาเป็นเครื่องเหรอ
คน มาเป็นมอไซค์อ่ะโอ
โอ้โห้
ควันออกมาเพียบเลย
โอ้โหโอ้ยนั่นมันคนละเรื่องแล้ว
ไอ้นั่นมันท่อเครื่องมาจากท่อ
ไอ้นั่นมันมอไซค์
เออ
นี่
โอ้ย
อันนี้ถาดมาใหม่นะ
<laughs> นี่ถาดใหม่
ลองของใหม่ไปเลย
ยังไม่ได้นวดเลยเนี่ย
เออ ถาดใหม่ก็เจ็บหน่อย
อันนี้มันมีเสียงนะไม่เป็นไร
ครับ
ไม่ดังนะ
ไม้เจ็บนะไม้เจ็บ
มันฟังชิปไว้
อ้าวไปข่าวต่อไปครับ
อ้าว ครับผมเตือนเปิดไฟตัดหมอกตอนนี้นะครับเปิดพร่ำเพรื่อเนี่ย โดนจับปรับ500 บาทเลยนะครับผม
นี่จริงๆแล้วเนี่ยไฟตัดหมอกที่หน้ารถบางทีมันไม่จำเป็นนะ
ใช่ใช่
บางคนชอบเปิดไฟสูงใส่แล้วไฟตัดหมอกเราขับสวนไปอันตรายมากๆเลย
แสบตานะพี่นะเวลาสุดขับสวนนี่ตาผ้าไปเลย
โอ้โหแสบตา
จริงๆบางทีเป็นสีฟ้าด้วย
นี่
สีอะไรบางทีตามหลังเรามาเหมือนกัน
ใช่
ใช่
อย่าว่าแต่สวนมาเลยตามหลังมาเนี่ยเมื่อวานก่อน
นะเรามองกระจกข้างใช่ไหม
ครับกระจกข้างเมื่อวานก่อนผมขับไปโอ้โหตามหลังผมมาไ
เป็นไง
เป็นไง
ฟมันออกสีฟ้าโอ้โหมันแสบตามากคุณเนี่ยมันมองข้างหน้าไม่เห็นนะอันตราย
ทำให้เราตาผ้าพี่ยิ่งคนสูงอายุอย่างพี่ด้วย
ครับครับใช่ ไม่เป็นสูงอายุเขาเรียกว่านะ
คนเกิดนาน
เกิดก่อน
ไม่ใช่คนเกิดนานนะเขาเรียกว่านะ
ครับ
ไม่ยอมรับว่าตัวเองแก่
อายุไม่น้อย
อายุไม่น้อย
และนี่เกี่ยวกับนี่ด้วยไหมที่ว่า10
ฮะ
ล้อเขาติดไฟเยอะๆ
อะไร
ได้
แดงๆเขียวๆอันนี้ก็เกี่ยวใช่ไหมพี่
โดนไฟท้ายรถอ่ะ
โดยไม่ถ้าเกิดไฟเยอะๆมาตกแต่งเข้ามาโดยไม่มี
อ๋อ
เขาเรียกหลอด LED อะไรพวกนี้พวกซีนอนอะไรพวกนี้อาจจะ
อืม
นี่แหละต้องดูรายละเอียดเป็นไงฮะ
โดน ครับผมพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรนะครับ
ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจจราจรนะครับรับผิดชอบการด้านงานด้านจราจร
ครับ
โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนถึงกรณีเปิดไฟตัดหมอกโดยไม่จำเป็น ว่าเนี่ยถ้าเกิดการนี่ไง
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมได้เห็นไหม
โอ้สีเขียวนั่นนะโ
นี่ โอ้เนี่
นี่
หอันนี้
ยเปิดมาแสบตาเลยเห็นไหมล่ะ
แสบตาเลยนี่เลยไหมล่ะ
เนี่ ยเขาทดลองให้ดู
ทดลองให้ดูเลยไหม
นี่ขับรถไปปั๊บนี่ขับรถคอยดูนะมีแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว
แต่มาสวนโอ้โหเนี่ยไหม
เห็นไหมแสบตาเลย
แสบตาเรารับไปไง
ครับผมว่าการเปิดไฟตัดหมอกโดยไม่มีเหตุอันควรนั้นมีความผิดทางกฎหมายและมีโทษสูงสุดปรับ500 บาทนะครับ
ปรับเลยนะฮะ
สืบเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการส่งการจับกุมนะครับรถที่เปิดไฟตัดหมอกโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยผ่านทางระบบไลน์รวมไปถึงมีประชาชนร้องเรียนกันอย่างมาก
ครับ
สำหรับรถบางคันที่เปิดไฟตัดหมอกแบบพร่ำเพรื่อและติดไฟสีต่างๆนี่นะครับ
ครับ
ที่ไม่ใช่ไฟสีเหลืองอ่อนหรือสีขาวตามกฎหมายระบุไว้นี่นะซึ่งเป็นการก่อความเดือดร้อนให้กับผู้ร่วมทางคนอื่นๆดังนั้นจึงฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนโปรดอย่าเปิดไฟตัดหมอกโดยไม่มีเหตุที่ต้องเปิดตามกฎหมายเพราะจะไปก่อความเดือดร้อนและอันตรายแก่คนใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆและมีความผิดทางกฎหมายด้วยนะครับผม
นี่
อันนี้ยิ่งไปต่างจังหวัดนะ
นั่นไง
เวลาขับรถเร็วๆเนี่ย เวลาเราขับรถไปเรายิ่งจะเป็นเลนเดียวด้วยหรือจะสองเลนสวนหรือจะสี่เลนห้าเลนก็แล้วแต่
เลนสองเลนสวน
ครับ
ถ้าเกิดรถที่กำลังจะสวนมาเนี่ยเปิดไฟสูงหรือไฟตัดหมอกใส่เราเนี่ยเรามองไม่เห็นนะบางทีอาจจะมาข้างทางเนี่ย
ทำไม
เรามองข้างหน้า
เป็นหลุมเป็นหลุมเราก็ไม่เห็นนะ
มันไม่ชัดเจนนะมันอันนี้เกิดอันตรายได้ผมเจอบ่อย
ใช่
ใช่
แวบเดียวเอง
บางทีเราก็ต้องกระพริบไฟเตือนเขาอย่าเปิดนะ
เออ บางทีรำคาญเปิดสูงใส่เลยเอาผมก็เป็นประจำอ่ะ
บางทีก็ บางทีก็สาดใส่กันก็มี
เออ เออมัน
ครับ
อันนี้
เนี่ยแหละทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเพราะเรื่องนี้นะ
ใช่
อันตรายนะอันตราย
แล้ว แวบเดียวเองนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เลย
นะ ก็แน่นอนรถใช้
ใช่
ครับ
ความเร็วเนี่ย
ครับ
อืม
แต่เวลาบางทีคนแต่ถ้าเกิดถนนแบบ
ทำไมพี่
มืดๆหรือไม่มีรถสวนมา
เอออย่างเงี้ย
เราเปิดไฟสูงเพื่อที่ส่องทางหรือเปิดไฟตัดหมอกได้เพื่อที่ส่องทางหน้าเป็นแต่พอเวลารถสวนมากรุณาลดลงด้วยนะ
เออ อ่าอ่า ใช่ใช่
ใช่
เพื่อความปลอดภัยทั้งคู่ด้วยกันร่วมใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะยังไงก็อารมณ์บรวยกันก็แล้วกัน
ครับ ถูกต้อง
ครับ
นะฮะ ไปข่าวต่อไปเขาบอกที่นี่เป็นไง
เขาบอกว่าเลย
มีคนแต่ประกาศขายที่ขายบ้าน
ใช่ใช่
ผมเพิ่งจะเคยได้ยินนะเจ้าวาดบอกประกาศขายวัดโอ้ขายวัดทั้งวัดเลยอ่ะ
อะไร เออเดี๋ยว
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจริญพรโยม
อืม
ว่าไงครับหลวงพ่อ
นะ อาตมาจะขายวัดเนี่ย
เท่าไหร่อะครับ
เพราะว่าเนี่ยอยู่มันไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ที่อากาศมันเป็นมลพิษมันภาวะ pollution ไม่ดีโยม
โอ้โห โอ้โหชันด้วย
อากาศมันไม่ดี
เออ อืม
อาตมาอยู่มานานแล้วจะขายไม่แพงหรอกโยมไหม
อืม ขายเท่าไหร่
เท่าไหร่
2,000 ล้านโยม
โห
โอ้โห
อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
ตอนนี้ไม่มีนะฮะมี
ไร
2,000 บาทได้ไหมหลวงพ่อ
อ้าว 2,000 ล้านไม่มีเอา 2,000 มาก่อนแล้วกัน อ้าวรายละเอียดเป็นไงฮะโยม
<laughs> เขาบอกว่าหลวงปู่พุทธอิสระนะฮะพระนักเทศชื่อดัง
นี่หลวงปู่พุทธอิสระนะ
ครับผมและเจ้าวาดวัดอ้อน้อยเนี่ยนะฮะ ตั้งอยู่ที่ถนนมาลัยแมนตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
อืม
ครับ
เปิดเผยว่าได้สั่งให้พระลูกวัดเนี่ยจัดทำป้ายขนาดใหญ่3แผ่นโดยมีข้อความเขียนไว้ว่า
เขียนว่า
ขายวัดราคาถูกนำไปติดไว้บริเวณหน้าวัดนะฮะพร้อมตั้งราคาขายไว้ที่ 2,000 ล้านบาทหากมีใครหรือวัดใดอยากจะซื้อนะครับ จะโอนที่ดินกว่า200ไร่ให้พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายเนี่ยฮะ
ทั้งหมดให้หมดเลย
ครับผมรวมทั้งโรงเจเนี่ยที่สร้างมา700ล้านบาท
โรงเจก็ให้ไปด้วย 700ล้านนะ
ให้ด้วยครับ ไปเป็นกรรมสิทธิ์ด้วย หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าทนกลิ่นเหม็นจากโรงงานผลิตอาหารสัตว์ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดไม่ไหวโดยก่อนหน้านี้ได้เจรจาพร้อมทำเรื่องร้องเรียนไปยังหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องมากว่า2ปีแ
อืม
อ่า
ต่ก็ไม่เป็นผลครับ
อืม
ซ้ำกลิ่นโรงงานเนี่ยทวีคูณความรุนแรงขึ้นทุกวัน
อืม
อืม
ซึ่งตลอด2ปีที่ผ่านมาได้พยายามพูดทางโรงงานฟังว่าวัดเดือดร้อนแต่ทางโรงงานเนี่ยอ้างว่าได้ดำเนินการแก้ไขให้ทุกอย่างแล้วล่าสุดโรงงานได้ถวายเครื่องฟอกอากาศมา1เครื่อง จึงตอบกับ
เจริญพรโยมอาตมาไม่ต้องการเครื่องฟอกอากาศหรอกโยม
ตอบว่าไงครับผม เราอยากได้อะไร
อยากได้อะไรครับ
แต่อยากจะได้อากาศที่มันบริสุทธิ์ที่อาตมาเคยได้หายใจมาบริสุทธิ์มาตั้งแต่ก่อนเนี่ย
อืม อืม
ครับ
เหมือนเดิมได้ไหมเครื่องฟอกอากาศมันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นหรอกโยม
ครับ
อืม
ตั้งแต่มีโรงงานมาตั้งโรงงานที่หน้าวัดเนี่ย
อืม
อบต.ห้วยขวางก็เตรียมตั้งคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
อ่า
นะฮะ
พร้อมต้องเตรียมประสานเสียงคนพูดแล้วนี่หว่า
เดี๋ยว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 พี่
เสียงคนพูดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่พระแล้ว
เลย
พร้อมทั้งเตรียมประสานเจ้าหน้าที่กระทรวง
เออ
เนี่ย
สาธารณสุขกรมควบคุมมลพิษนะฮะและอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมรวมตรวจสอบด้วยเพื่อหาทางให้ทุกฝ่ายเนี่ยอยู่รวมกันอย่างมีความสุขนะฮะคาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยปัญหาต่างๆน่าจะคลี่คลายได้ครับ
นี่ไงหลวงพ่อพุทธอิสระ ครับ อืม คลี่ครับไม่ขี้นะฮะ
คลี่คลายครับผม
ครับผม
คลี่คลายครับภาษาไทยมันถูกต้องนะฮะ
นะครับเขาจะร่วมตรวจสอบกัน
เราเป็นคนไทยไม่ใช่ไปกับขี้คายนะขี้มันกระจายสิบ้า
คลี่คลายครับคลี่คลายครับ
อืม
คลี่คลาย
ครับผม
นะฮะนี่ก็เป็นนี่หลวงพ่อพุทธอิสระ
ใช่
ท่านบอกว่าแต่ก่อนในวัดนี่เคยได้รับอากาศบริสุทธิ์นะ
เออ
แต่มาเป็นนี่มีโรงงานเกี่ยวกับโรงงานอาหารสัตว์หรือเปล่ามาตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดเนี่ยมันก็รุนแรงขึ้น
ทำไมอ่ะ ทำให้อากา ศมลพิษอะไรมีมลพิษมันเกิดขึ้นนะ
ครับผมนะฮะ ยังไงก็หาทางออกร่วมกันกันแล้วกันนะฮะ
อืม นี่หลวงพ่อเขาขายแบบประชดหรือเปล่าเนี่ยพี่
อย่าไปขายเลย ขาย 2,000 ล้านน่ะใครจะไปซื้อ
ประชดหรือเปล่าเนี่ย
2,000 ล้าน
เอ
<laughs> โอ้โห
อ
เขาติดเตือนไง
ใครเอา ถามที่วัดที่มีอยู่แล้วก็จะไปซื้อทำไมใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่วัดที่มีอยู่แล้วก็บริเวณวัดตัวเองขึ้นไป
ถ้าเกิดพี่มีตังค์พี่จะซื้อป่ะล่ะพี่จะซื้อป่ะล่ะ
ไหน ซื้อแล้วเอามาทำอะไรได้เอา
อ้าวพี่ก็บวชเป็นพระเป็นเจ้าวาดเองไง
บ้าบอกซื้อแล้วต้องเป็นวัด
เออ
ถ้าซื้อแล้วทำเป็นบ้านเราได้แต่นี่ทำไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้ที่ต้องเป็นวัดเหมือนเดิม
เพราะเป็นธรณีสงฆ์
ก็ต้องเป็นวัดเหมือนเดิมไงอ้าวพี่ก็บวชเลยไงเป็นเจ้าวาด
เป็นเจ้าวาดไปเลย
ออกเหรียญสักรุ่น
พี่ซื้อแล้ว
เจริญพรเถอะ ถ้าอาตมามี 2,000 ล้านอาตมาจะซื้อไหม
อาจจะมาจะเอาพี่ก็บวชไปดิ
โอ้ถ้าผมมี 2,000 ล้านนะผมเปิดคาเฟ่
พี่จะเอามาทำอะไร
คาเฟ่ จะเปิดคาเฟ่ทำไม2,000
คาเฟ่
ล้านเปิดทำไม
เอาตลกมาเล่น
โอ้จ้างตลกมาเล่นเหรอ
จ้างตลกมาเล่น
แล้วนักร้องไงนักร้อง
นักร้องก็จ้างมันมาร้อง
ใส่เกงในตัวเดียวร้องเลยเนาะ
ใส่เกงในตัวเดียว คนที่ไหนใส่เกงใน5 ตัว
เออก็ใช่ไง
ต้องเกงในตัวเดียวอยู่แล้ว
ก็ใช่อ่ะ
อ้าวมีข่าวดีมาบอกเช่นเคยนะครับ
อะไรครับ
ก็เกี่ยวกับนี่แหละฮะ 4G นี่แหละ
ฮะจะใช้
วันที่ 22 กุมภาพันธ์เนี่ย
จะได้ใช้เหรอ
TOT จะเปิดบริการ 4G เลยนะ
ว้าว
22 กุมภาพันธ์เนี่ยนะ
3G ยังใช้แบบไม่เต็มระบบอยู่เลย
ใกล้จะถึงแล้วอ้าวรายละเอียดจะเป็นไงเข้าสู่ในช่วงมีข่าวดีมาบอก ช่วงมีข่าวดีมาบอก 22 กุมภาพันธ์นี้มาแน่ TOT เปิดบริการ 4G นะขอรับกระผม นายอุดมพัวสกุลประธานบอร์ด TOT เปิดเผยว่า TOT จะนำร่องเปิดบริการ
LTE ครับผม
LTE 4G 2.3 อะไรกิโลเฮิรตซ์กว่า100 สถานี
ครับผม
โดยเน้นพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใหญ่ที่มีการใช้งาน Data สูงในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2556 นี้ TOT ต้องการสร้างความแตกต่างให้กับตลาดด้วยการทดลองเปิดบริการ LTE เนื่องจากขณะนี้โอเปอเรเตอร์เอกชนกำลังพัฒนา 3G 2.1 กิโลเฮิรตซ์และเตรียมเปิดให้บริการเดือนมีนาคมนี้แต่ยังไม่มีรายใดสามารถเปิดให้บริการ LTE ได้มากเท่ากับ TOT เพราะที่ผ่านมาเป็นเพียงการทดลอง 1-2 สถานีเท่านั้น ในการนี้ TOT ได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อทำงานประสานงานและขออนุญาตจากกสทช.เพื่อนำคลื่น 2.3 กิโลเฮิรตซ์มาพัฒนาสู่บริการ LTE เนื่องจากเป็นคลื่นความถี่ที่ TOT ได้ถือสิทธิ์ครองอยู่แล้ว รวมถึงจะเจรจาเรื่องการดำเนินการเชื่อมโยงเครือข่ายกับ DTAC เพราะไม่ต้องการเสียค่าปรับให้กับกสทช.
ครับ
อย่างนี้ก็เตรียมใช้บริการ 4G ของ TOT ได้เลย เราขอกดไลค์ให้เลยนะขอรับเจ้านาย
โอ้แจ๋วเลยอ่ะ
นี่
นะ
เขาบอกเขาถือลิขสิทธิ์อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ใช่
ถือสิทธิ์ครองนี้แล้ว
เออ
นะ 2.3 กิโลเฮิรตซ์นะ
อ่า
โอกิโลเฮิรตซ์นะ
กิโลแม่ไม่
เมกะเฮิรตซ์
เออ ดีไม่มีกิโลไบต์ด้วยอ่ะ
ไอ้พวก ไม่ถ้าพวกสับแบบกิโลไบต์เมกะวัตต์เมกะเฮิรตซ์นะ
เออ
ไอเราเนี่ยมานะเราไม่ถึงกิโลเฮิรตซ์เราแค่กิโลเมตร
งงใช่ไหม ครับ จ้าโอ้โหอันนั้นวิ่งแล้วแหละพี่อ้าว
ช่วงหน้าเป็นอะไรช่วงหน้า
ช่วงหน้าครับเรื่องเล่าขำๆรอคุณอยู่
ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะจ๊ะ
แป๊บหนึ่งครับ